โอเค ทุกคน มาแล้ว อ่ะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน
ปิดโทรศัพท์เอาน้ำมาด้วย
ค่ะ แม่เอาข้าวเหนียวนี้ไปไหม
เอามา มึงเดินให้เบาๆนะมิ้ว มึงขวดน้ำมึงไม่รู้กี่ขวดนั้นมิ้วนะ มึงเห็นมั้งไหม
ขวดนี้แม่เอา โอเคแล้วทุกคนมาแล้ว กลับมาแล้ว ก็คือมันจะ นานหน่อยนะ เพราะว่าเราไปช่วยแม่ขนของมา โอเค เข้าเรื่องเลย อ่ะทุกคน เนี่ย พอเราได้แอป Roblox มาแล้วเนี่ย แล้วก็กด เข้าไปในแอปเลยนะทุกคน โอเคนะ กดเข้าไปในแอปเลย แล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ นี่มันก็จะขึ้นมา Roblox ไม่ใช่เรากดเล่นได้เลยแบบว่า เกมอื่นๆนะทุกคนไม่ใช่ เกม Roblox เกม Roblox เนี่ยมันต้องแบบว่า ใช้อีเมลสมัครนู่นนี่นั่น แต่ว่าเรามีวิธีอื่นที่ไม่ผิดกฎของ Roblox ด้วย อ๋อ นานจังวะ เดี๋ยวเอาใหม่นะทุกคน มันน่าจะดาวน์โหลดผิดนะ อ่ะ แล้วก็กดเข้าไป ทำในโทรศัพท์ก็ทำได้นะทุกคน อันนี้ นี่ทุกคนไม่ต้องแบบว่าไปกดลงชื่อเข้าใช้นะ เพราะว่ามันจะลำบาก ทุกคนกดลงทะเบียน แล้วก็วันนะคะทุกคน อันนี้คือวันเกิดของทุกคนนะ เดี๋ยวเราวงไว้ให้ก่อนเลย อันเนี้ย เนี่ยที่เป็นเลข1 2 3เนี่ยคือวันแบบว่า วันเกิดอะไรแบบนี้นะทุกคน โอเค ก็ นี่ลากขึ้นมาเลยเราเกิดวันไหนก็ ลากให้ขึ้นไปเลยนะทุกคน จะเอาตามความเป็นจริงก็ได้ จะไม่เอาตามความเป็นจริงก็ได้ แต่เราจะเอาตามความเป็นจริงนะคะ เราเกิดปี2000 <coughs> แปดเก้านะทุกคน เอ้ย ไม่ใช่อ่ะทุกคน 2010ยืนยันนะทุกคน แล้วทุกคนก็มาเลือกนะ ถ้าคนที่แบบ นี่ มันจะมีอันนี้ กับอันนี้ ถ้าคนที่เป็นผู้ชายกดอัน นี้ คนที่เป็นผู้หญิงกดอันนี้ โอเค แต่ถ้าผู้หญิงเนี่ยอยากเล่นเป็นตัวผู้ชายก็กดได้ค่ะ อ่ะเราก็กดเข้าไป โอ๊ย กดไม่โดนอะ โอเคทุกคน อะ อะไรวะ ต้องทำใหม่นะทุกคน เพราะว่าเราลืมลงไปตรงนู้น โทษทีนะทุกคน เราเกิดปี2010โอเค แล้วก็อย่าใช้ชื่อจริงของคุณนะจ๊ะ เอ้ย จะชื่อเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ จะชื่อเป็นภาษาไทยก็ได้ แต่เราจะเอาเป็นชื่อภาษาไทยแล้วทุกคน อุ้ยลืม แล้ว เขาไม่ให้เป็นชื่อภาษาไทยนะทุกคน เขาให้เป็นชื่อภาษาอังกฤษอย่างเดียว อุ้ย อะไร อันนี้ถูกใช้ไปแล้วนะทุกคน โอเค อันนี้ยังไม่ถูกใช้ไป อะไรนะ รหัสผ่าน 1 2 3 4 5 6 อันนี้คือรหัสผ่านจริงๆนะ อ๋อ มันต้องแบบ รหัสผ่าน มีความยาวน้อยกว่า8 1 2 3 4 5 6 7มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น มีความน้อยกว่า8อักษร อุ้ยเฮีย โอเค อันนี้ได้แล้ว ลงทะเบียนเลยนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะ มันลงทะเบียนอยู่ นี่ค่ะทุกคน และวันนี้เราจะมาสอนเพิ่มเติมด้วยนะคะ ก็คือ คนที่อยากเปลี่ยนตัวละครใหม่เนี่ย กดมาตรงนี้เลยค่ะ นี่ กดเข้าไป <laughs> ทำไมตัวละครเป็นแบบนี้ กดไปที่คำว่าตัวละครนะคะ และเลือกซื้อ ถ้าคนที่เป็นผู้หญิงแล้วอยากเล่นตัวผู้หญิงเนี่ย ก็ต้องซื้อเป็นตัวละครผู้หญิงนะคะ อ่ะ นี่เราจะซื้อเป็นตัวนี้ แล้วทุกคนก็กดตรงนี้นะ แล้วก็มากดที่คำว่าปรับแต่ง เอ้ย ไม่ใช่นะทุกคนไม่ได้กดคำว่าที่ปรับแต่งก่อน คือต้องมาที่ตัวละครที่ซื้อแล้ว คือตัวนี้ สลับ มาที่ตกแต่งก่อนนะคะ นี่คำนี้เลย แล้วก็กดมาคำว่าซื้อแล้วนะทุกคน กดมาเลย ทุกคนจะใส่เสื้อ เอ้ย ทุกคนจะทำร่างกายยังไงก็ได้นะทุกคน แล้วก็จะใส่หน้ายังไงก็ได้ด้วย ไม่ดีกว่า เราไม่เลือกซื้อใบหน้าละ ผมเนี่ยจะเอาเป็นแบบไหนก็ได้นะทุกคนจะแบบที่ทุกคนชอบก็ได้ เราจะเอาทรงผมนี้ สีผิวคือสีขาว อันนี้ ลำตัวทุกคนจะเป็นแบบไหนก็ได้ จะเป็นแบบนี้ หรือแบบนี้ก็ได้ เราจะเป็นแบบนี้ แขนซ้ายจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะทุกคน เนี่ยแบบนี้ แต่เราไม่เอา แขนขวาก็เหมือนกันมันก็จะเป็นแบบนี้ ขาซ้ายเนี่ย เราจะทำให้มันอันใหญ่ เห็นไหมมันจะอันใหญ่ขึ้นแล้ว ไอ้ บอบอแมน นี่เห็นไหมทุกคน โครงสร้างเราจะไม่ทำอะไรกับมัน โอเค แค่นี้ก็สมัคร Roblox ได้แล้วนะคะ ไปละ บ๊ายบาย